พรหมลิขิตรัก ค่ำคืนฝนพรำในกรุงเทพ เสียงฟ้าร้องดังก้องราวกับจะขับไล่ผู้คนให้รีบกลับบ้าน แต่ตรงหัวมุมถนนเล็กๆ แห่งหนึ่ง หญิงสาวตัวเล็กในเสื้อกันฝนสีเหลืองกำลังยืนโบกแท็กซี่ด้วยสีหน้ากังวล น้อยหน่าเพิ่งเลิกงานดึกกว่าปกติ เพราะต้องเคลียร์งานด่วนของบริษัท เธอไม่ค่อยชอบออกมาในยามฝนตกนัก ถนนลื่น รถติด และหัวใจก็เงียบเหงาเหลือเกินในวันที่ต้องเดินคนเดียว ทันใดนั้น เสียงบีบแตรสั้นๆ ดังมาจากด้านหลัง รถกระบะสีดำคันหนึ่งจอดเทียบข้าง เผยให้เห็นชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตแขนยาวพับขึ้นถึงศอก ร่างสูงโปร่ง ใบหน้าคมคายแบบที่สายตาแรกก็จำได้ไม่ลืม คุณ น้อยหน่าใช่ไหม เสียงทุ้มนั้นเอ่ยด้วยน้ำเสียงแฝงความแปลกใจ เธอกระพริบตา คุณนที เขายิ้มมุมปาก รอยยิ้มที่เหมือนจะทำให้ฝนหยุดตกชั่วขณะ ขึ้นมาสิ เดี๋ยวไปส่ง น้อยหน่าชะงักเล็กน้อย พวกเขาเคยรู้จักกันเมื่อหลายปีก่อน ในฐานะเพื่อนของเพื่อน เคยคุยกันเพียงไม่กี่ครั้ง ก่อนที่เขาจะหายไปจากวงจรชีวิตเธออย่างเงียบๆ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่ ฝนตกแบบนี้ คุณจะเปียกไปกว่าครึ่งอยู่แล้ว เขาหัวเราะนิดๆ เชื่อผมเถอะ ผมไม่ได้จะลักพาตัวคุณไปไหน หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล และสุดท้ายก็เปิดประตูขึ้นไปนั่งข้างๆเขา
ตลอดทางในรถ บรรยากาศอบอุ่นอย่างน่าประหลาด เสียงฝนกระทบหลังคารถดังเป็นจังหวะ ขณะที่บทสนทนาค่อยๆ ต่อเนื่องจากเรื่องเล็กๆ จนกลายเป็นการเล่าความฝัน ความผิดหวัง และช่วงเวลาที่หายไป ตอนนั้นผมไปเรียนต่อเมืองนอก นทีบอกขณะเลี้ยวเข้าถนนหลัก แต่ก็แอบติดตามข่าวคราวของคุณตลอด น้อยหน่าหัวเราะแผ่ว ฉันนึกว่าคุณลืมฉันไปแล้วซะอีก คนที่ทำให้เราจำรอยยิ้มได้ จะลืมได้ยังไง สายตาเขามองเธอเพียงเสี้ยววินาที แต่กลับทำให้เธอต้องเบือนหน้าหนี เพราะรู้สึกร้อนเผาที่แก้ม วันเวลาผ่านไปหลังจากคืนนั้น พวกเขาเริ่มติดต่อกันมากขึ้น ออกไปกินข้าว ดูหนัง เดินเล่นในสวน และทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน มันเหมือนโลกใบนี้เหลือเพียงสองคน ค่ำหนึ่งในร้านกาแฟเล็กๆ กลางเมือง นทีจ้องเธอนานจนเธอเริ่มรู้สึกแปลก น้อยหน่า เขาเอ่ยเสียงต่ำ ผมเคยคิดว่าพรหมลิขิตเป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน แต่พอได้เจอคุณอีกครั้ง ผมมั่นใจว่ามันมีอยู่จริง เธอยิ้มเจื่อน แล้วถ้าฉันไม่เชื่อในพรหมลิขิตล่ะ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นหอมจากผมเธอ ผมจะสร้างมันขึ้นมาเอง เพื่อคุณ หัวใจของน้อยหน่าเหมือนถูกบีบเบาๆ แล้วปล่อยให้เต้นแรงกว่าเดิม
แต่ความรักมักไม่ง่ายเสมอไป ข่าวลือในออฟฟิศเริ่มแพร่สะพัดว่าหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของน้อยหน่า เคยคบหากับนทีมาก่อน และตอนนี้เหมือนจะพยายามกลับมา น้อยหน่าพยายามไม่คิดมาก แต่ภาพที่เธอเห็นกับตา นทีและผู้หญิงคนนั้นยืนคุยกันข้างรถในท่าทีสนิทสนมทำให้เธอเลือกจะถอยห่าง เขาพยายามโทรหา ส่งข้อความ แต่เธอเงียบ จนกระทั่งค่ำวันหนึ่ง นทีมารออยู่หน้าบ้าน ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก ทำไมต้องหนีผม เขาถามทั้งที่ตัวเปียกโชก ฉันไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร น้ำเสียงเธอสั่น นทีเดินเข้าใกล้ กุมมือเธอไว้แน่น คุณไม่เคยเป็นตัวเลือก คุณคือคำตอบเดียวของผม น้ำตาเธอร่วงลงผสมกับเม็ดฝนที่ไหลบนแก้ม แล้วผู้หญิงคนนั้น เธอมาขอบคุณที่ผมเคยช่วยเรื่องงาน ไม่มีอะไรเกินกว่านั้น เขาจ้องตาเธอ ผมสาบาน ความจริงและความรักที่ชัดเจนทำให้น้อยหน่าเปิดใจอีกครั้ง และครั้งนี้เธอตั้งใจจะไม่ปล่อยให้เขาหายไปเหมือนในอดีต ค่ำคืนหนึ่งใต้ท้องฟ้าที่มีเพียงแสงดาวเป็นพยาน นทีคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ มือหนึ่งถือแหวนเงินเรียบง่าย น้อยหน่า คุณจะให้ผมได้สร้างพรหมลิขิตนี้ต่อไป จนกว่าลมหายใจสุดท้ายของเราไหม หัวใจเธอสั่นไหว แต่รอยยิ้มกลับชัดเจน ค่ะ เขาสวมแหวนให้ แล้วดึงเธอเข้ามากอดแน่น เสียงหัวใจของทั้งคู่ดังประสานกัน ราวกับจังหวะเดียว พรหมลิขิตไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยเสมอไป แต่บางครั้งมันเกิดจากสองหัวใจที่เลือกจะเดินมาหากัน และจับมือไว้ไม่ปล่อย ตลอดไป
หลังจากน้อยหน่าตอบรับความรักของนที ชีวิตคู่ของพวกเขาเหมือนกำลังเบ่งบาน แต่ไม่นานก็เกิดบททดสอบครั้งใหญ่ ช่วงนั้นธุรกิจของนทีประสบปัญหา หุ้นส่วนโกงเงินก้อนใหญ่ไปทำให้บริษัทเกือบล้ม นทีต้องวิ่งเต้นหาทางกู้สถานการณ์ และในเวลาเดียวกัน แม่ของเขาก็ล้มป่วยหนัก ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล บางคืนเขาแทบไม่ได้นอน บางวันกลับมาบ้านด้วยสีหน้าหม่นหมอง แต่ทุกครั้งที่น้อยหน่าเห็น เธอก็ยื่นแก้วน้ำอุ่นๆ และรอยยิ้มให้เสมอ คืนหนึ่งที่ฝนโปรย นาทีนั่งเงียบอยู่บนโซฟา เธอเดินเข้าไปนั่งข้างๆ แล้วจับมือเขา นาที ถ้าทุกอย่างมันหนักเกินไป คุณไม่ต้องทำคนเดียวนะ ฉันอยู่ตรงนี้ เขาเงยหน้ามอง ดวงตาแดงเพราะความเครียด ผมไม่อยากให้คุณลำบากไปด้วย การอยู่เคียงข้างกันไม่ใช่ความลำบาก แต่คือสิ่งที่คนรักกันต้องทำ เธอพูดพลางกุมมือเขาแน่นขึ้น ตั้งแต่นั้น น้อยหน่าช่วยเขาทุกทาง เธอขายเครื่องประดับที่เก็บสะสมมาตั้งแต่สมัยเรียน เพื่อเอาเงินมาช่วยจ่ายค่ารักษาแม่ของนาที และยังช่วยเขาติดต่อคู่ค้าใหม่ๆ เพื่อให้ธุรกิจกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง เวลาผ่านไปเกือบ1 ปี ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น บริษัทของนาทีกลับมายืนได้อีกครั้ง แม่ของเขาหายดีและกลับมามีรอยยิ้ม
วันที่นาทีตัดสินใจอีกครั้ง ค่ำวันหนึ่ง เขาพาน้อยหน่าไปที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สถานที่ที่พวกเขาเคยเดินเล่นด้วยกันครั้งแรก หลังกลับมาเจอกัน ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับจากเรือกลางน้ำ นาทีหยิบกล่องกำมะหยี่ออกมา เปิดเผยแหวนเพชรเม็ดเล็ก แต่สวยงาม2 ปีที่ผ่านมา คุณไม่เคยทิ้งผม แม้ในวันที่ผมไม่มีอะไรจะให้ น้ำเสียงเขาสั่น คุณคือรักแท้ของผม และผมอยากใช้ทุกวันข้างหน้า เพื่อพิสูจน์ว่าผมคู่ควรกับคุณ น้อยหน่ากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ฉันไม่ต้องการให้คุณคู่ควร ฉันแค่ต้องการให้คุณเป็นคุณ และอยู่ข้างฉัน เขากอดเธอแน่น ก่อนจะสวมแหวนให้ และสัญญาว่าจะดูแลกันตลอดไป
อีก2 ปีต่อมา วันวิวาห์ในฝัน เสียงดนตรีคลอเบาๆ ท่ามกลางสวนดอกไม้ริมทะเลพัทยา แขกเหรื่อเต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้อยหน่าในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ เดินเคียงข้างบิดา มุ่งหน้าไปยังนาทีที่ยืนรออยู่บนเวที แสงแดดอ่อนยามเย็นทำให้ทุกอย่างดูราวกับภาพฝัน นาทีมองเธอด้วยสายตาแบบเดิม สายตาที่บอกว่าเธอคือคนเดียวในชีวิต เมื่อพิธีเริ่ม เขากล่าวคำสาบานเสียงชัดเจน ผม นาที ขอให้คำมั่น ว่าจะรัก ดูแล และเคียงข้างน้อยหน่า ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปพบกับอะไร จนกว่าลมหายใจสุดท้าย น้อยหน่ากล่าวตอบทั้งน้ำตาและรอยยิ้ม ฉัน น้อยหน่า ขอใช้ชีวิตทุกวันเพื่อรักคุณ และเดินไปกับคุณในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เสียงปรบมือดังขึ้น เมื่อเขาจูบหน้าผากเธออย่างอ่อนโยน และกอดเธอไว้กลางเสียงหัวเราะ น้ำตา และแสงเย็นสวยงามของวันนั้น พรหมลิขิตอาจเป็นจุดเริ่มต้น แต่ความรักแท้ที่ผ่านการพิสูจน์ต่างหาก ที่ทำให้เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานที่งดงาม ตลอดกาล